นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ นางเอกลิเกสาวสวย สุพัชยาชาวภูเวียง
เตรงเต็งเต็งเต็งเตรงเตรงเต็งเต็งเต็งชีวิตจะใจ แม่เจ้า หากไม่ได้จิตใน เธอตา มาข้างจุด หันตา ไม่มีใครกล้า ลบหลู่จะรักษาความเพลา ให้เขาสะอาดเพราะธรรมชาติอมพลูเตรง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 ขอบคุณค่ะ เป็นดารามีแฟนไม่ได้แล้วก็หนูต้องตั้งใจทำงานต้องเก็บเงินซื้อที่ดินก่อนแล้วถึงจะไม่มีหรอกค่ะหนูก็ทำงานก่อนขอตั้งใจทำงานดีกว่าค่ะตอนนี้ยังไม่มียังไม่รับแล้วค่ะต้อง ตั้งใจทำงานค่ะ ก็ก่อนมีดาราช่องวันก็มาจีบหนูด้วยค่ะแต่หนูยังไม่พร้อมค่ะ ถ้าว่าหนูสวยไหนค่อยจีบแต่หนูยังไม่พร้อมค่ะหนูขอตั้งใจทำงานดีกว่านะคะ อ๋อ ฝาก ผลงานมีผลงานเก่าๆก็มี จุ๊บประเพจสาวนานครพนมหอเต๋าแต่หลวงตามหาเองสงกรานต์แต่ประทาโลการแล้วก็เพลงจุ๊บประเพจด้วยค่ะ ท่านเป็นคนสวยๆขับรถไม่ชาติเบลเบลเบล รู้ชื่อนางสาวสุพิชยาข่าวฟูเวียชื่อเล่นชื่อนะการละมณีอายุ27 ปีแล้วถ้าไม่เชื่อมาดูมาดูมาดูมิติมาดูบูมบูมบูมที่นี่จัดจานได้ดังเจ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  บูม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 ทำเป็นซุปเปอร์เพนอะ ดูโควิดว่าจะ ละครของหนูจะเอาหัวใจทะเลตายไปฉายที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็หานักแสดงกับเพจแล้วก็กำลังหาอยู่จะให้ได้เนี่ยช่วยให้หนูมีงานช่วยให้หนูดังอะไรค่ะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวสุพัชยาขาวคูชื่อเล่นชื่อน้องกาลมดีวันนี้จะมาเล่นละครเรื่องป่าไม้ท่านชื่อว่าวิภาบุรี ไอ้พวกเนี้ยมันตัดต้นไม้ทำร้ายป่าของฉันไปหมดเลยบ้านฉันเนี่ยน้ำท่วมจะหมดแล้วจะไปเตรียมต่อยิงผู้ลายผู้ลายหายไปไหนหมดปัก ผู้ลายหายไปไหนหมดปักผู้ลายหายไปไหนปักอ๋ออ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอให้ช่วยหนูมีงานเข้ามา หนูอยากมีงานละครอยากเล่นหนังช่องวัน หนูจะฝากถึงหนังช่องวันด้วย ฝากหนูให้โอกาสด้วย หนูเล่นบทอะไรก็ได้ช่อง3แล้วก็ช่อง7ด้วยนะฝากให้หนูโอกาสด้วยนะคะ ฝากถึงช่อง3ช่อง7ช่องวันด้วยนะช่วยให้หนูมีเงินสร้างบ้านไวๆนะคะ หนูอยากเล่นบทอะไรก็เล่นได้บทเป็นเพื่อนนางเอกก็เล่นได้ นางตอนางร้ายก็ได้หมดอะค่ะไปเป็นคนใช้กับเพื่อนนางเอกได้ค่ะ
ค่ะ
ฝากถึงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ